ปู่นาคนี่ล่ะ ฟังสานี่
อ๋อ ค่ะ แม่น้อยบ่เว้าอันนี้
จ้า แม่น้อย
<laughs> เอา ว่าสิไปหาแม่ เดี๋ยวอันบุญธรรมเพิ่นกำลังอันอาบน้ำอยู่แม่
จ้า
จ้า เอา ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ในช่องไอ้เจ๊ตังพารวยนะคะ
จ้า
ช่องเจ๊ตังพารวย เป็นจังไดน้อเลขเฮา
มาหาแม่อยู่บ่
เอาสิไปหาอยู่ แต่ว่าคุยก่อนแป๊บนึงก็ได้นี่
เออ มา
สิไปอยู่ เพิ่งสิไป
มาจากอุบลแล้วบ่
มาแล้วแม่ เพิ่งมาแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ มาฮอดตอนนั่นแหละ แต่ว่าก็เมื่อยอยู่ แต่ว่าก็สู้นี่ล่ะ ว่าสิไปหาแม่แต่เช้า
ก่อนซั่นน่ะ
จ้า
เอฟซีก็ตามหา คือบ่เห็นเจ๊ตังว่าซั่น เพิ่นโทรมาหลายคนแล้ว
ค่ะ เอฟซีเพิ่นอันนั้นอยู่ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าไปตามเลขแม่น้อยให้แน่
เลขแม่น้อยนั่น 06 นั่นเข้าอยู่ หางหมาก็มี สูตรยาวก็มี สูตรสามตัวก็มี แม่น้อยก็เลยบ่จับให้ว่าออกแล้วแล้ว แม่น้อยก็เลยว่ามันออกกับ 05 กับ 06
สูตรเฮา
แม่น้อยก็เลยว่าสิมาอีกอยู่บ่ แม่น้อยก็เลยบ่ได้จับ 06 ให้
จ้า
จังว่าบ่เลขออกแล้ว โอ้ย คือฮอดเอฟซีได้บัดนี้บ่ได้จับให้ว่า
เลขออกแล้วคิดฮอดเลยแม่นบ่ค่ะ
จ้า
พี่น้องผู้ใดที่
ก็เลยคิดว่าในใจแม่นคิดว่า 06 นี่ มาแม่นสิบ่เข้าเนาะ ก็ออกแล้วกับอัน
ค่ะ
05 แม่ก็ว่ามันสิบ่กลับมา
ค่ะแม่
โอ้ย แต่ตัวเอฟซีนี่บ่ได้จับให้ว่าซั่นดอก อยู่ในหางหมากับมากสร้าง
แม่ต้องเอาชุดเต็มให้เขา แล้วก็เอาชุดคัดดีบ่ค่ะ เอาชุดเต็ม แม่จับชุดเต็มมาให้ แล้วก็เอาชุดคัดบ่ หรือเอาชุดเก่าบ่
บัดทีนี้ก็
เฮ็ดเป็นไอ้
จับให้เพิ่นใหม่แล้วล่ะ
อ๋อ จับให้แล้ว
จับให้แล้ว ตุ้มไปตุ้มมา
ค่ะ
จะว่าแม่ว่าคือบ่เห็นเจ๊ตังมาเนาะ ไปอยู่ มาจากอุบลแล้วไปเนาะว่า
มาแล้วจ้ะ
เออ
จะไปอยู่
ถ้ามีแฮงก็จะมาก็ได้ดอกกันนะ
เอาตอนนี้ เอาตอนนี้ให้นำก่อนก็ได้แม่ เดี๋ยวไปพุ่นก็จะไปไลฟ์สดให้เอฟซีเบิ่ง
โอ้ ผู้ใด เอานำแม่นี่บ่
มีบ่ตอนนี้
เออ เอานำแม่ แม่ ให้แม่บอกบ่
บอกแล้วสิลงให้ก่อนนี่ ผู้ใดมา เอาเอฟซีมาหลาย เอฟซี
แม่นเยอะ 78
เดี๋ยวเด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึง ตัวใดก็แม่
78
78
17
17
01
01
12
12
89
89
11
11
45
45
เด่น 7 กับ 8
เด่น 7 รอง 8
จ้า สามตัว 778
778
อีก 556
556
จ้า เท่านี้ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าให้ ถ้าสามตัว หาเพิ่นอยากตัดซื้อก็เพิ่นตัดซื้อโลด 56 ก็ได้
เดี๋ยวเด้อ ทวนใหม่เด้อแม่เด้อ
จ้า บอกเอฟซีนั่นแม่ แม่น้อยว่าตัดซื้อก็ได้ <laughs> สามตัว
ค่ะ คือว่าแม่บอกว่าถ้าแม่นว่าตามสูตรที่มันเฮ็ดมาน่ะ ถามว่าตัวเลขเข้า มันเข้าอยู่ แต่ว่าแม่น้อยจับบ่ถึงเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ บัดนี้ก็คือมื้อนี้เป็นวันที่ 13 กันยายนนะคะ พ.ศ. 2567 คุณแม่บอกว่าผู้ใดอยากได้ตำลาว อยากเอาจักครก เดี๋ยวมาเบิ่งในคลิปนี้พี่น้องนี่ ไลฟ์นี้ คลิปนี้ ไลฟ์นี้นะคะ สำหรับเลขเด่นนี่สิมีอยู่เด่น 7 รอง 8 บ่คะ
จ้า
แล้วก็จับคู่นี่จะมี 78 17 01 12 89 11 และ 45 บัดนี้แม่เน้นชุดไหนคะ
เน้น 78 17 01 12
สี่คู่นี้บ่
จ้า อ๋อ สี่ชุด ซุมบ่เน้นกะบอกเพิ่นเอานำกันนั่นละ
อ๋อ ค่ะแม่
พาเพิ่นลาไป
โอเค
พาเพิ่นเข้าให้
จดตัวเลขให้เอฟซีก่อน
จ้า อยู่นำปู่นี่ล่ะ
ค่ะ จักหน่อย <laughs> จักหน่อยพุ้นละแม่ จักหน่อยพุ้นละจังสิไป
มา
ค่ะ ตอนนี้อยู่ไลฟ์สด เอฟซีมาหลายท่านเลยนี่ เกือบจะ 200 แล้ว ขอบคุณแม่น้อยมากครับนะคะ สวัสดีเจ๊ตังพารวย สวัสดีค่ะ จ้า เดี๋ยวเขียนตัวเลขให้ก่อนเด้อพี่น้อง ค่ะแม่
จ้า แม่น้อยบอกว่าให้ปังๆ วันศุกร์
มันบ่หลุดเกินสองงวดดอกเนาะแม่เนาะ
จ้า โอ้ย บางหันเขา โอ้ แม่ว่าจะให้ แต่บ่คิดว่ามันออกได้แล้ว
จ้า
เรียกออกมาแล้ว โอ้ย คิดฮอดเด้อ
บ่คิดว่ามันสิมาออกจังซี่
โอ้ย ก็ว่าคือเก่าเนาะ คักอีหลี
อ่ะ เขียนตัวเลขให้ก่อนพี่น้องนะคะ สำหรับตำลาวของแม่น้อย วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 13 กย 67 เด่น 7 รอง 8 นะคะ จับคู่ก็จะมี โอ้ย เขียนบ่งามคือบุญธรรมเนาะพี่น้องเอ้ย
บุญธรรมเพิ่น บุญธรรม เขียนจังงาม
เอาหนูลักเอาได้อนี่ บุญธรรมบ่รู้เด้อ โทรหาแม่
ว่า
78 17 01 อีหยังนี่ 12 89 11 45 บ่แม่
45
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เขียนใหม่ก่อน มันบ่งาม มันบ่ชัด เขียนบ่งามคือเขา เขาเขียนงามกว่าเฮาเนาะ กินข้าวแล้วบ่แม่
อันจ้า กินแล้ว กล้วยก็เข้าคอกแล้วมั้งคะ
ค่ะ
ได้นั่งเล่นอยู่นำปู่
บอกปู่ละไป
เออ บอกแล้ว จุดธูปแล้ว
ค่ะ
จุดธูป
ให้เข้าเด้อมื้อนี้
จ้า บอกแล้ว เอาตรง
ๆ เอาตรงๆ เลย
เอาทั้งบนทั้งล่างล่ะ ว่าซั่น
เอฟซีให้หนาแน่นคือเก่าเด้อปู่เด้อ อย่าให้เพิ่นได้หนีได้หายไปไสเด้
แต่ว่าบอกปู่แล้ว
อย่าให้ไปหาเลขไกลเด้ ให้หาใกล้ๆ นี่
หาใกล้ๆ ล่ะ ให้ได้อยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะ
ค่ะ
บ่ไปไล่ไกลดอก ไปยาก
ยามมันถืกมากะ เอฟซีเพิ่นก็แบ่งน้ำใจให้อยู่เนาะแม่เนาะ ค่าสมุดดินสอปากกา จังใดก็ขอบคุณเอฟซีหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง
จ้ะ หลวงปู่เพิ่นก็เอามาให้
ค่ะ
แต่ว่าให้หลวงปู่เด่นเด้อ ให้ถืกเด้อ บัดนี้
ค่ะ
หลวงปู่ก็ได้ ให้ถืกทุกคนล่ะ
ผู้ใดก็แบ่งมีน้ำใจให้แม่น้อยสุคนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะคะ
จ้ะ
ค่ากาแฟให้เจ๊ตัง จ้ะ ค่าปากกาให้บุญธรรม ขอบคุณมากๆ นะคะ
จ้ะ
มีหน่อยให้หน่อย มีหลายเพิ่นก็ให้หลายเนาะ บ่ให้เลยก็บ่ว่ากันเด้พี่น้อง เว้าให้ฟังซื่อๆ เนาะแม่เนาะ
จ้า
บ่ให้เฮาก็บ่ว่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ยังไม่เสร็จ
จ้า เออ
อีหยัง
มาในทางไหน บ่ มากับไผแน่ล่ะ บ่ บ้านนี่ล่ะ ลุกขึ้นแต่แม่พ่อใหญ่เดียนนั่นก็ได้ เบิ่งเพิ่นนอน ลุกตาแม่ ไปเจ็บแอวเบิ่งหั่น ฝนบ่มีเด้ คือบ่บอกฝนละ เอาฝนมาให้นำแน่
ฝนบ่มีแม่ว่า
ลุกตาแม่
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง แอดเขียนตัวเลขให้ก่อนนะคะ
กินข้าวแล้วไปแล้ว เดี๋ยวว่าตั้งแต่นี่เด้ น้องเพิ่นได้ซื้ออีหยังบ่มาอยู่ตะแก่พุ่น เห็นเขาอีดาวอีเด้บ่ อีดาว
นะคะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวจะเอาตัวเลขให้กับ FC ได้ดูนะคะ FC เบิ่งก่อนพี่น้อง สำหรับท่านไหนนะคะ เดี๋ยวแอดเอาให้ดูก่อน ตำลาวนะคะ ของแม่น้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นแนวทางตำลาวของแม่น้อยวันที่ 13 นะคะ กันยายน พ.ศ. 2567 นะคะ วันนี้เด่น 7 รอง 8 เด่น 7 รอง 8 จับคู่ 78 นะคะ 17 01 12 89 11 และ 45 อ้าว ลืมถามอีแม่ว่าวงกลมตัวใดเด้อ พี่น้องคะ สำหรับ โอ้ย สำหรับตัวเลขนะคะ ที่คุณแม่เน้นเป็นพิเศษนะคะท่านผู้ชม ก็จะเป็น 78 17 01 และ 12 นะคะ สำหรับชุดเน้นนะคะ ถ้าผู้ใดอยากได้ตัวเลขแนวทางนะคะ หรือว่าอยากสอบถามตัวเลข ถ้าเบิ่งบ่ทันนะคะท่านผู้ชมก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ที่ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ สำหรับเบอร์โทรเจ๊ตัง 0852470047 นะคะ ถ้าแอดอยู่ในช่วงไลฟ์สดอาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์นะคะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดเข้ามาติดตามแล้วนะคะ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะพี่น้อง อย่าฟ้าวไปไสเด้อ เดี๋ยวแอดจะเอาของดีให้พี่น้องนะคะ คันผู้ใดสนใจของดีของหลวงปู่ศิลานะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่ อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชทแอดมา หรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชม สนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก 3251 S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ